ข่าวร้ายของเวียดนามนี่ตอนนี้มาหลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวล่าสุดเรื่องของวินกรุ๊ปนะคะ ที่ถูก force sell นะคะทำให้หุ้นเวียดนามร่วงระนาวเลยนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องจากข่าวร้ายอื่นๆที่มีแรงเทขายเนื่องจากทางโบรกเกอร์ของเวียดนาม มีเรื่องของการปรับเรื่อง Margin นะคะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ทำให้แรงเทขายตอนนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ บางวันนี่ติดลบถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วมีทีท่าที่อาจจะ หลุดแนวรับที่สำคัญในระดับ หนึ่งพัน ได้นะคะ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยข่าวร้ายที่เรารู้นี่เราทราบกันหมดแล้วนะคะ แต่เรามามองหาโอกาสกันบ้างนะคะ สำหรับ วันนี้ที่เราพูดถึงก็คืออะไรคือข่าวดีของเวียดนามท่ามกลางข่าวร้ายนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราอยากจะมาชวนคุยในวันนี้นะคะ เรื่องราวข่าวดีของเวียดนามต้องเรียกว่าเป็นเรื่องที่จะมีผลต่อการเติบโตในระยะยาวของเวียดนาม ซึ่งเป็นข่าวที่พวกเราก็พูดถึงกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็มี การพูดถึงที่น้อยลงไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วข่าวนี้ก็ ดังขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องของกลต.เวียดนามกำลังที่จะเตรียมปรับปรุงในเรื่องของระบบชำระค่าหลักทรัพย์นะคะ หรือเรียกว่า settlement นั่นเองอันนี้เป็นการปรับปรุงสำหรับนักลงทุนต่างชาตินะคะ ในระบบเดิมเนี่ย เวลาเราจะมาซื้อขายหุ้นในเวียดนามเนี่ย เราต้องจ่ายเงินในวันนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันจะไม่สะดวกสำหรับการชำระเงินต่างๆนะคะ แต่ในระบบใหม่ที่เขาจะปรับปรุงให้เป็นมาตรฐานสากลเนี่ยก็คือ ซื้อวันนี้อีกสองวันค่อยจ่ายนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนระบบบ้านเรานะคะ ถ้าเป็นระบบบ้านเราเนี่ยเดิมซื้อวันนี้อีกสามวันจ่าย แล้วเรามาทำให้มัน กระชับขึ้นเป็นจ่ายภายในสองวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับเงินหรือจ่ายเงินนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไง ก็เพราะว่าตลาดเวียดนามเนี่ยถือเป็นตลาด frontier นะคะ การที่จะปฏิบัติอะไรต่างๆ มาตรฐานการทำงานต่างๆเนี่ยเขาจะต้องปรับสถานะของตัวเองให้เป็นมาตรฐานสากลเพื่อที่จะยกระดับจาก frontier เป็น emerging market ซึ่งก็จะเป็นระดับเดียวกับหุ้นไทย จีน อินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ซึ่งเกณฑ์อัปเกรด ตลาดที่สำคัญก็คือการพัฒนาเรื่องระบบการชำระเงินนั่นเองนะคะ ถ้าระบบการชำระค่าหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยไม่เป็นมาตรฐานสากล เวียดนามก็ไม่สามารถที่จะผ่าน เกณฑ์มาตรฐานตรงนี้ได้นะคะ คำถามต่อไปก็คือ ใครล่ะจะเป็นคนให้สร้างมาตรฐานอันนี้ แล้วก็เป็นคนเหมือนเป็นคนวัดว่าจะสอบผ่านหรือเปล่านะคะ คนที่จะอัปเกรดตรงนี้ก็คือมีสองสถาบันหลักนะคะ ก็คือ ฟุตซี่ กับ เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองค่ายเนี่ยต้องเรียกว่าต่างคนต่างมีเกณฑ์ของตัวเอง ทีนี้ในเวียดนามเวลาจะถูกอัปเกรดขึ้นเป็น Emerging Market เนี่ยเกณฑ์ที่ง่ายกว่าก็คือเป็นเกณฑ์ของ ฟุตซี่ นะคะ เพราะว่ามีความเข้มงวดน้อยกว่าฝั่ง เอ็ม เอส ซี ไอ ทีนี้ฝั่ง เอ็ม เอส ซี ไอ ที่บอกว่ายากเพราะว่ามันมีเรื่องอื่นมามาเป็นข้อกำหนดที่ปฏิบัติได้ยากกว่านะคะ ได้แก่เรื่องของ foreign limit นะคะ เรื่องของการถือครองของต่างชาติ ซึ่งเกณฑ์เหล่านี้ ทาง เวียดนามเองก็ต้องปฏิบัติให้ตามกฎมาตรฐานสากลเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ถ้าทุกอย่างเนี่ยปฏิบัติได้หมดเนี่ยจะรู้ผลเมื่อไหร่นะคะ ผลของการปฏิบัติเหล่านี้เนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาไปให้เขาตรวจให้เขาดูก่อนนะคะ ถ้าเขาตรวจแล้ว เขาก็ ดูว่าทำตามเกณฑ์ไหมเขาถึงจะผ่านให้นะคะ เขาก็จะประกาศในเดือนกันยาปีสองสี่แต่การอัปเกรดเนี่ยจะเป็นเดือนกันยาปีสองห้านะคะ ดังนั้นเรื่องของไทม์ไลน์ การอัปเกรดต่างๆเนี่ยมันจะมีขั้นมีตอนของเขาอยู่นะคะ ไม่ได้ปุบปับทันที ก็จำง่ายๆว่าเป็นกันยาปีหน้านะคะ แล้วก็ปีถัดไปก็คือเป็นการประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะคะ ทีนี้หลังจากการอัปเกรดแล้วเนี่ย เดิมที่เขาเป็นตลาดใหญ่ในตลาด frontier เพราะอย่าอย่าลืมว่า มูลค่าซื้อขายอะไรต่างๆของเขาเนี่ย ในปัจจุบันนี้ก็ ขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะคะ ตลาดเวียดนามถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในตลาด frontier นะคะ ตอนนี้ Market Cap อะไรต่างๆเนี่ยก็ใน ฟุตซี่ Frontier Market เนี่ย ตลาดเวียดนามคิดเป็นสัดส่วนถึง สามสิบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ การที่เขาถูกอัปเกรดขึ้นไป เขาก็ไปเป็นน้องใหม่ในตลาด Emerging Market ก็จะมีน้ำหนักในดัชนี ฟุตซี่ Emerging Market อยู่ราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของเวียดนามที่บอกว่าจากพี่ใหญ่ใน Frontier ก็จะกลายเป็นน้องใหม่ใน Emerging Market ประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลดีกับเวียดนามยังไงนะคะ การที่เขาถูกอัปเกรดนี่หมายความว่าตลาดของเขาก็เป็นที่น่าดึงดูดใจแล้วนะคะ เพราะว่า ฟุตซี่ ก็ตามหรือว่า เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ตามเนี่ยจะมีนักลงทุนเนี่ยที่ให้น้ำหนักการลงทุนตามดัชนีนะคะ ดังนั้นเมื่อมีการปรับเกณฑ์การลงทุนตรงนี้เนี่ยจะทำให้เม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติ หรือที่ว่า ฟันโฟ เนี่ย เข้ามาลงทุนเพื่อให้เป็นไปในสัดส่วนตาม ตัวเลขที่ถูกอัปเกรด การลงทุนแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นไปตามดัชนีนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนในประเภท ที่เรียกว่าเป็น passive fund เข้ามามากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวเลขประมาณการเนี่ยเขาบอกว่า passive fund เนี่ยน่าจะเข้ามาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็เม็ดเงินแบบประเภท active fund นี่จะเยอะกว่านะคะ ก็เป็น ห้า เท่าของ passive fund นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะสำหรับเม็ดเงินที่จะเข้าไปในตลาดเวียดนาม เพื่อให้การลงทุนต่างๆของกองทุนเนี่ยสอดคล้องกับดัชนีที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นนะคะ ในส่วนของมุมมองต่อการลงทุนในเวียดนามเนี่ย ก็จะเพิ่ม sentiment ในเชิงบวกให้กับตลาดหุ้นเวียดนามระยะสั้น ซึ่งก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย outperform ตลาดหุ้นเอเชียได้นะคะ ในระยะยาวเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามจะมีปัจจัยการขับเคลื่อนที่เป็นเรื่องพื้นฐานนะคะ เป็นการเติบโตของบริษัทจดทะเบียน การเติบโตของชนชั้นกลาง แล้วก็การลงทุนของทาง เอฟ ดี ไอ นะคะ การลงทุนของต่างประเทศที่ขยับปรับเปลี่ยนเข้ามาในเวียดนามมากขึ้นนะคะ แล้วก็แรงซื้อของต่างชาติก็จะช่วยให้ตลาดเนี่ยซื้อขายใน พี อี ที่สูงขึ้นนะคะ ตอนนี้ พี อี ของตลาดเวียดนามอยู่ที่แค่ประมาณ เก้า เองนะคะ ปัจจุบันเนี่ย เวียดนามก็จะมี upside สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะ อันนี้เราอิงจาก forward พี อี ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือประมาณ เก้า เท่านะคะ ซึ่งยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีนะคะ ค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีของตลาดเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสองห้า นะคะ ถ้า เวียดนามสามารถที่จะถูกปรับถูกยกระดับขึ้นเป็น emerging market ได้จริงในปีหน้านะคะ upside ที่บอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่เกินเอื้อมค่ะ ดังนั้น ข้อมูลในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวความน่าสนใจของตลาดเวียดนาม เพื่อให้นักลงทุนที่เห็นโอกาสเนี่ยมองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ตลาดหุ้นย่อลงมาขนาดนี้นะคะสำหรับกลยุทธ์เข้าไปลงทุนเนี่ยก็ทยอยเข้าไปสะสมนะคะ อาจจะไม่ต้องรีบเข้าไปลงทุน เป็นไม้เดียวนะคะ เราอาจจะแบ่งเป็น สองถึงสาม ไม้ตาม จังหวะของข่าวร้ายต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ดัชนีก็อยู่ที่ประมาณพันนะคะ พันกลมๆเลยนะคะ เราอาจจะมองที่เป็นจุดรับไม้แรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้ามันมีจุดรับไม้ที่สองไม้ที่สามก็ถือว่าเป็นโอกาสของการได้ซื้อของถูกนะคะสำหรับการลงทุนในเวียดนามยังมีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็มี สิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่เราจึงมาเล่าให้นักลงทุนฟังในวันนี้ค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจให้ทาง Wealth Republic ดูแลแล้วก็จัดพอร์ตกองทุนนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค ค่ะของเราก็ดูแลทั้งกองธรรมดากองประหยัดภาษีนะคะนักลงทุนที่มีการลงทุนอยู่หลากหลายที่นะคะแล้วอยากจะจัดระเบียบอยากจะจัดการลงทุนให้มีความกระชับมากขึ้นแล้วก็โฟกัสมากขึ้นนะคะตลาดไหนที่น่าสนใจเราก็จะเพิ่มน้ำหนักตลาดไหนที่ไม่น่าสนใจเราอาจจะปรับลดการลงทุนไปมีการสลับสับเปลี่ยนกองให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะก็ติดต่อเรามาได้นะคะเรายินดีที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดในการดูแลในเรื่องของการลงทุนให้กับนักลงทุนทุกคนค่ะสนใจติดต่อมาได้ที่ Wealth Republic ค่ะวันนี้ก็สำหรับโอกาสในเวียดนามเราก็จะจบกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับโอกาสดีๆที่จะมีในกองอื่นๆเนี่ยเราก็มาคุยกันในระดับถัดไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ